โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับชบอนนะครับเกม Poke Saga ในคลิปนี้จะมาลงด่านมาสเตอร์กันนะครับ ก็เป็นด่านที่ผมติด โฮโอมาสักพักแล้วนะครับ คือไม่ผ่านเลยลองหลายๆรอบก็ไม่ผ่าน แล้วเมื่อตอนเย็นเนี่ยผมไปลองนะครับ เหมือนจะผ่านแต่ก็ยังไม่ผ่านนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาลองพยายามให้มันผ่านดูนะครับ ต้องถามท่านผู้ชมก่อนว่าใครที่ล็อกอิน Facebook อ่ะมีไหมนะครับ คือแม่งชอบมีปัญหาว่ามีใครไปแจ้งไปแจ้งทีมงานดิไปแจ้งเพจเขาดิว่าคนล็อกอิน Facebook มีปัญหาบ่อยมากนะครับ คือแม่ง ขึ้นเชื่อมต่อขึ้นเชื่อมต่ออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้แม่งมันเชื่อมต่อกว่าจะเข้าเกมได้อะเออนะครับ เฮ้ยโอเคมาก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเพิ่มเวลาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ ยักษ์เขียวใกล้จะหกล้านแล้วไป ใส่ไปครับผม คีย์หลักน่าจะเป็นโฮโอนะ น่าจะทุกตัวแหละไม่ใช่แค่โฮโอ อ่าอันนี้แล้วก็มาอัปเกรดเสริมพลัง ต้องเพิ่ม damage ให้โฮโอ้รู้สึกว่าไม่พอไอ้ผงเขียวงั้นช่างมันละกันนะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยปลดแล้วนะยักษ์เขียวเนี่ยปลดไปอันนึงแล้วก็เลโกซ่าปลดไปอันนึงนะครับจะปลดอันที่สองก็ขาดอีกนิดหน่อยนะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะไม่รีบเท่าไหร่พลังยี่สิบล้านนะครับ อยากจะทำให้มากกว่านี้แต่ว่าได้แค่นี้แหละนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไป ลุยเลยดีกว่ายี่สิบล้านกับด่าน Master O นะครับจะได้ผ่านด่านนี้สักทีนะครับผม เดี๋ยวนะเอาเบอร์รี่อะไรไปดีเอานี่ไปดีไหมเนี่ยเบอร์รี่สีทองจริงๆไม่อยากไปเลยเปลืองว่ะ อ่ะลองดูแล้วกันคือถ้าผ่านโฮโอไปได้ผมคิดว่าด่านที่สามเนี่ยน่าจะง่ายอยู่นะนะครับแต่ว่ามันมีปัญหามากเลยกับโฮโอเนี่ยต้องรีบฆ่าให้ไวๆนะครับผมกดเองด้วยนะครับ ปึ๊บต้องรีบฆ่าทุกตัวให้จบๆไปไว ปล่อยนานไม่ได้ เปิดเข้าไปเปิด buff damage จ้า โอ้แล้วก็ ulti skill Z เลย ตึม แล้วก็เคลียร์เซเลบี้ก่อน โอเค แล้วก็ ตัวนี้ มิวทูตายโอเคเหลือตัวเดียวต้องเคลียร์ให้ไวนะครับแต่ด่านหนึ่งเนี่ยผ่านอยู่แล้ว ด่านหนึ่งผ่านอยู่แล้วด่านสองเนี่ยมันคือปัญหาเว้ยวันนี้ผมจะลองสักสามรอบแล้วกันถ้าไม่ผ่านค่อยว่ากันนะครับผมอู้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 โฮโอโดนไปครึ่งหลอดนะครับตอนนี้เขามี buff อมตะอยู่ คือปัญหาคือ speed เขาไวกว่าเราเขาเปิด buff อมตะได้แบบได้หลายรอบกว่าเราอะนะครับเขาเปิดได้ก่อนเราเอาง่ายๆ แล้วก็ปาปึ๊บ เราต้องฆ่าตัวข้างก่อนนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นเลโกซ่าหรืออ่าวีตินี่ก็ตามนะครับต้องฆ่ามันก่อนนะครับแต่จริงๆอยากเข้าโอก่อนนะแต่ว่าถ้ามัวแต่จะเข้าโอก่อนเว้ยมันจะเปิด buff เรื่อยๆไอ้สองตัวข้างๆมันจะไม่ตายนะครับ ต้องรีบฆ่าสองตัวข้างๆก่อน แล้วก็ เอ่ วีตีนี่ครับผม จึ๊บ ตอนนี้เรายังไม่สนดาวนะ ขอแค่ผ่านด่านนี้ก่อน โอเค ได้เวลาเปิด เปิด ยื้อเธอนานไม่ได้ครับผม แล้วก็เคลียร์ skill Z เปิด buff ครับผม เอา damage เพิ่มครับ แล้วก็ skill เดี่ยว อันนี้เน้นเป็นเป้าเดี่ยวนะ เพราะว่าถ้าเป็นเป้าหมู่มันจะเบา แต่ว่าเรโคซ่าขอเป้าเป้าหมู่แล้วกัน โอเค เปิด buff ซ้ำเลยแล้วกัน เอา damage แล้วก็ buff อีกทีหนึ่ง มันจะเสียเวลาไปวะ แต่ต้องลดเลือดให้มันเยอะๆอ่ะ ไม่น่าทันว่ะ ดูจากสภาพแล้ว ปึ้ง ไม่น่าใช้ ulti เลยโฮโอ ไม่น่าใช้ ulti ต้องใช้ skill ที่แบบว่าเดี่ยวแรงๆอย่างเงี้ย เออ ทันไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ทันว่ะ skill ไหนเข้าวะบินแล้วกัน ปึ๊บ บินน่าจะเข้ากว่าไฟเนาะ ก็ติ จึ๊บ เร่งดำเร่งอะไรวะเร่ง speed ทันไหมเนี่ย จึ๊บ ถ้าให้มันเปิด buff ถ้ามันเปิด buff โอ้ยยักษ์เขียวไทยก่อน ไม่น่าไปเสียเวลาเปิด buff หลาย turn เลยโอเค รอบสอง ไม่น่าเสียเวลาเปิด buff หลาย turn เลย ผมไม่แน่ใจจะผ่านยังไงดีกับโฮโอเนี่ย มันยากเหลือเกินนะนะครับ ผมไม่มีตัวแบบว่ามิวทูก่อไง ไม่ได้เป็นตัวหลักไง คือถ้ามิวทูก่อมันน่าจะอ่ามีภาษีที่ดีกว่านี้ในการฆ่ามันเนาะนะครับ ก่อนเซเลบี้ โอ้โห เติมโลเก่ง เติมโลเก่งงั้นก็ตายเลยละกัน ตุ่ม แล้วก็ตัวนี้ รีบรีบครับผม รีบรีบ ulti ไปเลยละกัน ตอนนี้เร็วจะผ่านด่านสองไปที่สุด บึ้ม ไม่เข้า บึ้ม ไม่เข้า สมกับเป็นด่าน master ครับ ยากจริงๆนะครับผม เฮ้ย โฮโอโดนอะไรมาวะน่า เฮ้ย ถ้าไปโดนโฮโออีกฝั่งตี จะตายไหมเนี่ยอูดีนะมิโล ขอเปิด buff โอเค เลจิกัสก่อน แล้วก็ปลาตาไฟนะครับ ulti ตุ้ม เปิด buff แล้วก็เปิด buff รอบนี้ต้องเปิด buff น้อยๆแล้วแหละ เดี๋ยวมีปัญหาอย่างรอบที่แล้ว หลบหลีกสวย หลบหลีกสวย ตายไหม ไม่ตาย เรโคซ่าไม่ตาย แล้วก็ ulti skill Z ยังไม่มา ไม่เป็นไร เปิด อืม โอเค หลบหลีก แล้วก็ฆ่าวีตินี่ต่อเหมือนเดิม แล้วก็ ulti ulti ยักษ์เขียวไม่ไม่ไม่เล้าใจหรือว่าไม่แรง ตาย เหลือตัวเดียว โอเค เอ่อ เบอร์รี่ทำงาน มันจะพอไหมเนี่ยสำหรับเบอร์รี่เนี้ย อืม จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ พยายามเร่ง damage ให้ไวที่สุดตอนนี้ แล้วก็เปิด buff ครับ เขาก็เปิด buff แต่เราต้องลดเลือดเขาให้ได้อะจึ๊บ มันไม่รู้สึกว่าจะไม่ทันว่ะ damage เราแม่งไม่พอว่ะ อืดปึ้ม ครึ่งหลอด เด้งเหมือนเดิม เฮ้ย ไม่เด้ง ไม่เด้ง skill จึ๊บ จึ๊บมันไม่ติดมือไงด่าน master อะยังอย่าเพิ่งนะ ulti skill Z ครับผม บึ้ม โอ้ยเลือดมันเหลือเยอะมากอะ อันนี้คือเหลือเยอะมากจริงๆนะนะครับตายยักษ์เขียวยังยังยัง skill สองตึบจะตายแล้วอย่าใจเย็นยื้อไว้โอ้ยักษ์เขียวตายก่อน แม่งเอ้ยโหจะตายแล้วเนี่ย จึ๊บเฮ้ยตายแต่ว่า ทุกคนยักษ์เขียวไม่อยู่อ่ะได้อยู่มั้งเรามี buff อมตะ วิแต่ผ่านผ่านแล้วแต่ว่า ยากมาก ต้องฆ่าซาเลบี้ก่อน ห้ามให้มันเปิดอุ้ยเอาสองทีแล้วกันไม่ต้องเปิด buff อมตะโอเค หลบหลีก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 มีหลบหลีกแล้วก็จื้อเลจีกัสดองไว้โอเคแล้วก็ ปาดแป๊ดเข้าไปเฮ้ยน่าจะได้ท่านผู้ชม ผมว่าผ่าน แต่ว่ามันก็น่าจะมีปัญหาหน่อยแต่ว่าตายเลยแล้วกัน โอเคผ่านชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว เอ้ยอย่ากระตุกขอร้อง ตายไหมไม่ตายธาตุบินจืบเรียบร้อยอุ้ยผ่านแล้วครับผมนะฮะด่าน master ที่แบบ ยากโคตรนะครับไม่นิดเดียวเองยักษ์เขียวจะรอดอยู่แล้วอ่ะ turn เดียวเองท่านผู้ชม นะครับน่าเสียดายมากเรียบร้อยครับเกาะอรุณนะครับผมผมผ่านแล้วครับที่เหลือก็ต้องมาเก็บดาวให้ครบอีกแล้วก็เพื่อเอาเพชรด้วยนี่อันนี้เอาไว้ทำอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ก็สำคัญนะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างอ๋อรู้แล้วแล้วทำไอประดับบัวแดงเออนะครับ ไหนดูสิ โชคชะตาเกาะโชคชะตาอุ้ย เอ่อเฮ้ยอันแรกคือพลังเราถึงว่ะ อันนี้พลังเท่าไหร่สามสิบล้านเหรอโอ้โหเกินโอเค ลองนี้ก่อนอันนี้พลังสิบแปดล้านนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมผ่านว่ะฮัลโหล แม่ถือว่าประสบความสำเร็จที่จริงมันผ่านยากมากนะโอ้โห กัดหลอดแยะเกลียดกัดหลอดในด่าน master มากๆพอๆโฮโอเลยเปิด buff ก่อนแล้วกัน คือมันน่ารำคาญมากตัวเนี้ย คือถ้ายื้อนานอะเราตาย ยื้อนานเราตายต้องฆ่ามันก่อนแต่แต่เกียฆ่าเซเลบี้ก่อนเฮ้ยแต่มันทั้งกัดหลอดทั้งไอ้นี่เลยวะชื่ออะไรวะ ฮิทานอะ ทั้งสองตัวเลยอะตายเฮ้ยสวยโฮโอตีเข้า ulti ตึ๊บ โอตีเข้าโอตีเข้า บึ๋ม ยัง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  ยาโอ้ยเสียวมากบอกเลย บอกเลยว่าโคตรเสียวจังเมื่อกี้เนี่ย ซึบเค skill master มันใช้ได้ wave ละครั้งปะวะใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้วก็จืบ มีเซเลบี้อีกแกมันจะมีเซเลบี้ทุกด่านไม่ได้นะ skill buff อึ โอเค สี master เลยแล้วกันตั้มโอเคเซเลบี้จะตายแล้วฆ่ามันก่อน ห้ามให้มันอยู่รอดเรียบร้อยแล้วก็เปิด buff อมตะบวก damage แล้วก็ อ่าเฮ้ยวิท่านน่าจะโดนนะ จึ๋มโอเคครึ่งหลอดสวย ยายาเซอร์เนียสเซอร์เนียสยาเซอร์เนียสอุ้ยมีรูปไอไอไอพระจันทร์อยู่ข้างบนหัวด้วยโคตรเท่อะ โอ้น่ารักน่ารักน่ารักฆ่ามันก่อน เซอร์เนียสเซอร์เนียส บางคนบอกให้ผมเรียกเซอร์เนียสเพราะว่ามันชื่อชื่อนี้เว้ยแต่ผมติดติดเซอร์เนียสอะคือมันเท่กว่าเยอะเลยเซอร์เนียสอะจริงๆใครจะเรียกเซอร์เนียสก็แล้วแต่ผมเรียกเซอร์เนียสผมติดแหละผมชอบ ดูเท่กว่าเยอะ นะ เอาละครับเทพพระอาทิตย์ กับมูน ตายซะมึงเทพพระอาทิตย์ตูม <laughs> เทพพระอาทิตย์แพ้ไฟฮ่าตายไปแล้ว โอเคเก็บเดโอไว้ตัวสุดท้ายละละละลิ้นพันกันนี่ไง แตกแน่นอนจังหวะนี้ปื๊ดโอ้ บอกเลยว่าผ่านอยู่แล้ว ตั้มสี่ดาว ถือว่า mission success ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแถมมาผ่านด่านนี้ได้อีกด้วยนะครับก็โอเคนะครับในด่านต่อไปเดี๋ยวค่อยมาตะลุยกันที่หลังนะเพราะว่าจริงๆ key หลังของเราคือด่านโอเมื่อกี้แหละอันนี้มาเป็นน้ำจิ้มเสริมเฉยๆนะครับผมนะฮะต่อไปก็จะเป็นด่านนี้ด่านสองด่านสาม ด่านสี่ก็น่าจะยังนะแต่ด่านสองด่านสามเดี๋ยวคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมดูซิว่าจะผ่านไหมโอ้โห ลูเกียเยอะโอ้ยยุงยุงโอ้โห โอ้พี่โฮโออีกแล้วทุกคน อือหือเอาละเว้ย ขอไปเพิ่มพลังให้มันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบล้านไม่น่าจะพอนะต้องเพิ่ม speed เพราะว่าโฮโอ speed ตามมากเลยอ่ะ สองหมื่นห้า สองเจ็ด สองแปด นะครับจริงๆผมชอบให้โออ่าเปิด buff ตัวสุดท้ายอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้มันเร็วกว่านี้นึงให้มันเร็วฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เร็วกว่าเพื่อนตัวเองนะให้เร็วกว่าตรงข้ามเฉยนะครับ เอ่อแล้วผมก็ไปนั่งทำประดับมาระหว่างที่ไม่มีอะไรทำนะครับช่วงนี้ไม่มีคลิปลงใช่ไหมนั่งทำประดับแล้วดูกวนตีนมากนะครับนี่อ่ะให้ดูก่อน หนึ่งอัน สอง สามอ่ะสามแล้วนะสี่ ห้า หก คือมันจะได้แต่สร้อยอันเนี้ยสร้อยวอลคิงเนี่ยกูไม่เข้าใจจริงๆเลยดวงจะไปไหนหมดวะเนี่ยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันสำหรับการ login Facebook นะครับผมที่มันแบบว่าอ่าให้เชื่อมต่อใหม่คือ login เข้าเข้าออกหลายๆรอบอะเออนะครับมันเข้าเกมไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ กว่าจะเข้าได้ก็คือนานมากนะครับผมนะฮะก็ฝากด้วยนะเผื่อใครไปใครมีปัญหาเหมือนกันก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะไปบอกเขานะครับโอเคบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้า